สวัสดีครับพี่น้องไทยครับผม Rachata Nopparat ครับวันนี้มารายงานสภาพอากาศสดๆกันครับผม ตอนนี้ที่ยุโรปครับเมื่อสองวันที่แล้วนี้มีคลื่นความร้อนแผ่กระจายครอบคลุมยุโรปครับผมทำให้ยุโรปนั้นร้อนถึงสามสิบสามองศาถึงสามสิบห้าองศากันเลยทีเดียวฝรั่งนี้ออกมานั่งอาบแดดกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนู่นนี่นั่นแต่สำหรับผมนั้น <laughs> ร้อนร้อนสุดๆครับวันนี้ผมมีโอกาสได้มาเดินเล่นในเมืองครับก็เลย รายงานสภาพอากาศ ให้ทราบกันสักหน่อยหนึ่งวันนี้ท้องฟ้าโอเคครับมีเมฆหมอก อึมครึมอึมครึมก็น่าเดินหน่อยครับแต่ก็ไม่วายที่จะใส่เสื้อแขนยาวไว้ เพราะว่าสภาพอากาศของยุโรปนั้นไว้ใจไม่ได้ครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตก ดูบรรยากาศรอบๆครับ นี่แหละครับ เมื่อสักครู่นี้ที่ผมเดินมาเนี่ยแดดยัง นิ่งๆอยู่เลย ไม่ได้มีการตัดต่อครับ ไปไปมาๆปุ๊บ แดดออกซะ นี่แหละครับยุโรป ดูแลสุขภาพนะครับพี่น้องไทยครับดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะครับไปไหนพกร่มพกยากันด้วยดูแลพระในบ้านดีๆด้วยนะครับคิดถึงนะครับสวัสดีครับ